สวัสดีค่ะ Wanny tarot ไพ่ยิปซีพาเพลินค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น EP 2 ของ Pick a Card หัวข้อแฟนเก่าจะกลับมาไหมนะคะเหมือนเคยค่ะมีไพ่ให้เราเลือก2กองเหมือนเดิมนะคะไปเลือกกันเลยค่ะ กองที่1นะคะ และกองที่2สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะแฟนเก่าจะกลับมาไหม ยังไม่กลับมานะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ มีโอกาสกลับมาค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย